สวัสดีครับ พบกับคลิปตะลุยโจทย์ Python กับผมดรธวัชชัยปิยวัฒน์อีกคลิปนะครับ คลิปนี้เรามาดูโจทย์กันในคลิปนี้นะฮะ โจทย์ของคลิปบอกว่าร้านหนังสือจัดโปรโมชั่นส่วนลดให้กับลูกค้าดังนี้ ถ้าซื้อหนังสือเพียงหนึ่งเล่ม ได้รับส่วนลด 5 บาทนะครับ นี่คือ เงื่อนไขแรก ถ้าซื้อหนังสือ 2 เล่มขึ้นไปแต่ไม่เกิน 5 เล่ม ได้ส่วนลดเล่มละ 10 บาททุกเล่ม ถ้าซื้อหนังสือตั้งแต่ 6 เล่มขึ้นไปได้ส่วนลดเล่มละ 12 บาททุกเล่ม หรือลด 5% จากราคารวม โดยเลือกสิทธิ์ที่ได้รับส่วนลดมากกว่า นะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจแหละ พอได้ใช้ความคิดกันนะครับ ว่าเราจะแก้โจทย์ตรงนี้กันอย่างไรเนาะนะครับ ก็มี condition อยู่ 3 condition ด้วยกัน ตามความ ยากง่ายเนาะ อันแรกสุดก็ง่ายสุด ยากขึ้นมาแล้วก็ยากที่สุดนะครับ เป็นโจทย์ที่น่าสนใจทีเดียว โอเค เรามาเขียนโปรแกรมกันครับ ว่าแล้วผมเปิด code cell ใน Jupyter Notebook ขึ้นมาปั๊บสิ่ง 2 สิ่งแรกที่เราต้องรับข้อมูลเข้ามาก็คือ n จำนวนหนังสือนะใช้ตัวแปรตัว n นะครับ input how many book do you buy นะครับ รับจำนวนหนังสือมานะครับ แล้วก็เราก็รับราคา หนังสือทั้งหมดมา input what is the total price of all books นะครับ จ่ายเงินไปเท่าไหร่ทั้งหมดอะเนาะนะครับ คราวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกกันว่า input เนี่ยนะครับ input เนี่ยมันให้ค่ามันเป็น string ซึ่งมันใช้คำนวณไม่ได้เราก็ต้องแปลงให้มันเป็น integer ก่อนนั่นเอง นะครับ เช่นนี้ นะครับ เห็นไหมครับ input รับมาปั๊บแปลงเป็น integer แล้วก็ใส่เป็นในตัวแปร n นะครับ input รับมาปั๊บแปลงเป็น integer แล้วใส่ในตัวแปร p นะครับ อันนี้คือ วิธีการอ่านนะอ่านจากหลังไปหน้านะครับอ่านจากหลังไปหน้าเราก็จะเข้าใจวิธีการทำงานหรืออ่านจากในวงเล็บในสุดออกไปยังข้างนอกนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ละว่า จำนวนหนังสือนะครับและราคาคราวนี้ เวลาบอกว่าถ้าเป็นคำว่าถ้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 านะครับเงื่อนไขอย่างนี้ถ้าถ้าถ้านะครับแปลภาษาอังกฤษคือ if if ก็คือ condition if ในภาษา Python นั่นเอง n เท่ากับ 1 นะครับวันนี้ง่าย print your discount is 5 บาท นะครับ คุณได้ส่วนลดไป 5 บาทนะ คราวนี้ล่ะ นะครับ แล้วถ้า else if n น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ condition ที่ 2 เรามาอ่านกันก่อนนะครับ เรา pass ไปก่อนใช้คำสั่ง pass ไปก่อนว่าโอเค เดี๋ยวค่อยมาคิดนะ ถ้าซื้อหนังสือ 2 เล่มขึ้นไป นะครับ แต่ไม่เกิน 5 เล่มนะครับ โอเค ตรงนี้จริงๆแล้วต้อง 1 เล่ม นะครับ ได้ส่วนลด 5 บาท ได้ส่วนลด เดี๋ยวนะ ให้ผมอ่าน ถ้าซื้อหนังสือ 2 เล่มขึ้นไปแต่ไม่เกิน 5 เล่มได้ ส่วนลด โอเค ถูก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 ซื้อ 1 เล่มได้ 5 บาทนะ 2 เล่มขึ้นไปเนาะโอเคนะครับทีนี้ 1 เล่ม ถ้า 2 เล่มมันอยู่ใน condition นี้นะครับ ก็คือ n นะครับ ตั้งแต่ 2 ไปถึง 5 แหละ เพราะถ้า n เท่ากับ 1 มันอยู่ตรงนี้ 2 เล่มขึ้นไปแต่ไม่เกิน 5 เล่มได้ส่วนลดเล่มละ 10 บาททุกเล่ม นะครับ โอเค คราวนี้หมายความว่าเขาจะได้ส่วนลด print your discount is ตรงนี้เราควรใช้ f string ดีกว่านะครับ บาท f string คืออะไรครับ หมายความว่าตรงนี้ในวงเล็บปีกกาเราสามารถฝัง ภาษา Python ไปได้ นะครับ โอเคนะครับ your discount is n นะครับคูณ 10 นะครับ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือเล่มละ 5 บาท ใช่ไหมล่ะ n ก็คือจำนวนหนังสือ นะครับ โอเค คราวนี้ else ท้ายสุด pass ไปก่อนนะ หมายความว่าอะไรเอ่ย ภาษา Python มันก็ดีตรงนี้นะ if แล้วก็ else if แล้วก็อย่าลืม else ท้ายสุดนะครับ else ท้ายสุดตรงนี้ else ท้ายสุดคือซื้อหนังสือมากกว่า 6 เล่มขึ้นไปแหละ เพราะถ้า 1 เล่มอยู่ตรงนี้ ถ้า 2 เล่มถึง 5 เล่ม มันก็ไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ลอง run ดูก่อนไหมเนาะเราเขียน condition ง่ายๆ 2 condition และ how many books แค่เล่มเดียว จ่ายราคาไปโอ้หนังสือเดี๋ยวนี้แพง500 บาท ได้ส่วนลด 5 บาท เนาะไม่ว่าจ่ายไปเท่าไหร่ก็ตามนะครับ โอเคนะครับผู้สาซื้อหนังสือ 1 เล่ม ในราคา 250 บาท ก็ได้ 5 บาทเหมือนกันเนาะใช่ไหมครับ if n เท่ากับ 1 นะครับ discount ก็คือ 5 บาท นะฮะโอเค คราวนี้ล่ะ ซื้อหนังสือ 2 เล่ม จ่ายเงินไป 500 บาทนะไม่รู้เล่มละเท่าไหร่แหละนะฮะก็ได้ส่วนลด 20 บาทนะครับก็คือเล่มละ 10 บาทใช่ไหมครับ ได้ส่วนลด20 บาท โอเคทำงานถูกต้องแล้วนะสำหรับ2 condition แรก คราวนี้ condition ท้ายสุดละนะครับ อันนี้ซับซ้อนหน่อยนะครับซับซ้อนหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีส่วนลด 2 แบบด้วยกัน นะครับ ส่วนลดอันแรก discount อันที่ 1 เดี๋ยวนะ เรามาดูก่อน ส่วนลดแรก ได้ส่วนลดเล่มละ 12 บาท นะฮะทุกเล่ม หรือ ส่วนลด 5% จากราคารวม ใช่ไหมล่ะ 5% จากราคารวมหรือ ส่วนลดเล่มละ 12 บาททุกเล่ม โดยรับสิทธิ์เลือกรับสิทธิ์ที่ได้รับส่วนลดมากกว่า นะครับแสดงว่าเราต้องคำนวณส่วนลดทั้ง 2 แบบละ เราเรียกส่วนลดแบบแรกว่า D1 แล้วกันนะครับ ก็คือ n คูณกับ 12 ใช่ไหมฮะ เล่มละ 12 บาททุกเล่ม แล้วก็ D2 เท่ากับ คราวนี้ 5% จากราคาโดยรวม นะครับ price นะครับ คูณกับ 5% ก็คือ 0.05 ใช่ไหมครับ 100% 100% คือ 1 ใช่ไหมล่ะนะครับ 10% คือ 0.1 5% ก็คือ 0.05 จริงไหมเอ่ยนะครับวันนี้วิธีการแปลงเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยมง่ายๆเนาะนะครับ คราวนี้เราได้ส่วนลดมา 2 แบบแล้วใช่ไหมครับ ส่วนลด จาก แบบที่ 1 condition แบบที่1นะส่วนลดตรงนี้กับส่วนลดตรงนี้ที่ต่อ มาหักกันด้วยหรือเนาะโอเค คราวนี้ if d1 มากกว่า d2 ใช่ไหมล่ะ แบบแรกมากกว่า 2 ฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะ เราก็ print นะฮะเอา f string ต่อแล้วกัน your discount is บาท โอเคถ้า f string มันก็ต้องเป็น d1 สินะเพราะ d1 มากกว่า ใช่ไหมฮะ โอเค หรือ else นะ print your discount is f string f string f string เราต้องใส่ตัว f ไว้ข้างหน้า นะครับ d2 เมาส์หาย โอเค นะครับ บาท โอเค นะครับ คราวนี้เราเห็นแล้ว โอเคd1 อย่างนี้นะ d2 อย่างนี้นะ ถ้า d1 มากกว่า d2 ใช่ไหมครับ ถ้า else ตรงนี้หมายความว่าไง ก็หมายความว่า d2 มากกว่า d1 ใช่ไหมฮะ โอเค เอ๊ะจริงๆ แล้วถ้า d1 เท่ากับ d2 ล่ะ นะครับ ไม่มีความหมาย เพราะมันก็ลงมาตรงนี้สิ มันก็ลงมาที่ else ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้า d1 เท่ากับ d1 มากกว่า d2 หรือว่า d1 มากกว่าหรือเท่ากับ d2 ผลลัพธ์มันเท่ากัน เพราะว่า d1 กับ d2 มันก็จะ ปริ้นเหมือนกันใช่ไหมครับ โอเค ฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีคำถามนะครับ นักเรียนนักศึกษาอาจจะมีคำถาม โอเค มาลองรันกัน มาลองรันกัน นะครับ มาลองรันกัน how many books do you buy เอาเราต้องการทดสอบ 6 เล่ม นะครับ แล้วเราจ่ายเงินไปสมมุติว่าเราจ่ายไป 700 บาท ปุ้ง your discount is 72 บาท 72 บาท เอ 72 บาท มันคำนวณตรงไหนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราใส่หนังสือเท่าไหร่นะ 700 ใช่ไหมนะครับ 700 ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะฮะ7 นะ เดี๋ยวนะ โอเค มานั่งคำนวณดูไหมมานั่งคำนวณดู อันนี้ให้เป็นการบ้านดีกว่าเนาะนะครับ ดูซิว่าเมื่อกี้ที่เราใส่ไป 16 เล่มใช่ไหม แล้วก็ใส่ราคาไป เท่าไหร่นะ 700 บาท โอเค ฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้ก็จะถูกต้องอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้ก็จะเป็นการบ้านให้นักเรียนนักศึกษาไปนั่งคำนวณกันต่อละนะครับว่าเวลาเราใส่แต่ละราคามานะครับ มันจะไปหลุดใน condition ไหน แต่ว่าถูกต้องแหละ เพราะเราคำนวณ D1 นะครับ ก็คือ 6 เล่มขึ้นไปได้รับส่วนลดเล่มละ 12 บาท 6 เล่มขึ้นไปได้รับส่วนลด 12 บาทนะครับ หรือลด 5%จากราคาโดยรวม 5%จากราคาโดยรวมนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เอา D1 กับ D2 มาเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ส่วนลดเราคือถ้า D1 มากกว่า D2 ส่วนลดเท่านี้ ถ้า D2 มากกว่า D1 ซึ่งมันก็ตกไปที่ else นี้นะครับ มันก็จะปริ้นตรงนี้นะครับ โอเค ในคลิปนี้เราได้เรียนรู้คำสั่ง input int การรับค่าตัวแปร แล้วก็การใช้ condition if else if แล้วก็ else นะครับ f function นะครับ ถ้าดูในคลิปผมมาเรื่อยๆ เราก็จะได้รู้จัก f string นะครับ ตรงนี้ f string นะครับ เรียกว่า f string คือ string ที่เราสามารถฝังภาษา Python เข้าไปใน string ได้นะครับ โดยการอยู่ในเครื่องหมายปีกกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือนะครับและ string ก็คือเครื่องหมายเปิดลบก็คือเปิดด้วยนะครับตัว ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะภาษาไทยนะครับ ตัวขีดตรงเนี้ยนะฮะหรือตรงนี้ผมเรียกฟันหนูนะฮะฟันหนูหรือขีดอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น string ได้เหมือนกันนะครับ string ได้เหมือนกันนี่คือ string ในภาษา Python โอเค คลิปนี้เราก็จะได้เรียนรู้ในการแก้โจทย์โจทย์นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ